พามารีวิวในการตัดสินใจนะครับ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ครับให้ดูเลยนะครับ นี่มี กล่องข้างให้หนึ่งคู่นะครับ เอาไปตามรูปเลยนะครับ ขายสดราคาเบาๆนะครับคันนี้ ย่อมๆ พร้อมเดินทางเลยนะครับ รถมายังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับ โซ่สเตอร์โอเคยางใช้ได้นะครับ เอาสตาร์ทให้ฟังครับ ใช้งานมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆนะครับเครื่องดีครับ พร้อมใช้งาน ราคาย่อมๆนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ขายเงินสดนะครับภาษีไม่ขาดเล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอน นะครับเอาไปตามนี้เลย เครื่องเดินเบาปกตินะครับ เก็บงานเอานะครับพร้อมใช้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ อืมนิ่มๆเลยยางใช้ได้นะครับภาษี หกหกนะครับสิงหาหกหก ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่ล้มหนัก ยังไม่ได้ล้างนะครับขายตามสภาพนี้เลย เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมเดินทางนะครับราคาย่อมๆนะครับราคา พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เชิญได้เลยนะครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับขอบคุณครับ